น้องเอ้ย สู้วันนี้แหละวันนี้ ลือพักไอ้ลือเขากระฉุด ทีมงานเสียมยิงละ ทางนี้เขาแถวเลยพี่น้องเลย ไอ้ยูรอไม่ไหวโอ้หวานนี่ หวานอุ้ยไอ้หลัดโอ้ย เรียบร้อยเลยหวานถึงฝั่งหมดเลยทีนี้ อ้าวนะยาลงเลยลงลงเร็วเร็วปืดบึมเอาแล้วลงอีกสองดังสองแล้วทางลงแล้วบึมติดดังเลยพี่น้องเลยแหลงไปโอ้เลยกี่คนมันลึกพี่น้องเลย
โอ้โหลึกใครวะ
ไอ้
ขำมนาเขาลึกโอ้โห
เครือกระฉูดก็เต็ม กระฉูดนี่อยู่ข้างล่างเต็มเลยพี่น้อง โดนอะไรแตกบึมเลยน้ำแตกบึมเลยนะหมี มีทำไมเอา
ไม่รู้ว่าปลาช่อนปลาดูทะเล
เอาแล้ว บึมเอาฝั่งนึงลงแล้ว
ค่อยเอา
เร็วเร็ว หวานเลยวิ่งตั้ม แล้วตะโกนใส่แล้วตึบติดหลังเลยพี่น้อง
นั่นเอาเลย
ตึบตะโกนลงแล้ว
บ่อยมาอีกมา
แหจะหมุน <laughs> จับปลาได้นอกแหมันจะหมุนเข้าแหพี่น้องเลย ไอ้ช่วยช้อนหน่อยดูดิไม่หน่อยเลยเว้ย พริกนัวเลยเว้ยเอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วคนหมานปลาใหญ่ยึกยักยึกยักเอา เอาเอาแล้ว
นู่นบุ้มเลยนู่น
ยีด เอา โอ้ยพอดีเลย อ้าวอ้าวตาแถมทำไมทำเหรียญได้เลย เจอยังนะแถม โอ้ฉลาดโอ้ยมุดเอา ทีมงานตกอกตกใจมากเลยปลาช่อนใหญ่ ฉลาดเอาก่อนต้องประชามันตัวไม่น้อยแล้วนะ เอาก่อน
ปลาผงพี่น้องปลาผง
มันตัวนั้นน่ะ ปลากระโดดติดด่างเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังหักเลย ไม่ลงเลย
ไหนปลาอยู่ไหน จับปลาช่อนใหญ่ก่อน
จับปลาช่อนใหญ่ก็ไม่มาตัด
โอ้กระโดดดัง โอ้สุดยอดเลย ปลากระโดดดังดีเลยคุมทันเนาะ เออเอาไปอยู่ล็อกไปอยู่ ตีน้ำตามเลย
ไหนดูขวดได้ดูนะ
โหไปจุดมาแล้วหมานี่แล้วตะโยนเอาเยอะนี่ อุ้ยลูกวัวนะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลูกวัวตามา
เห็นไหม
โอ้ไหนเรา
เอาของมาใส่ตาเลย
ปลาตัวนั้น
มันจะแขวงไอ้คนถ่ายวิดีโอนี่
ไม่คุยหรอก
โอ้โห ตัวใหญ่เลยกระโดดด่างเรียบร้อย ไหนจุด หางลง ดูหางกันเลยพี่น้องเลยบึบโอ้ย คักเลยโอ้มันมาแล้ว ตะโกนยกดูดิ โอ้2 โลอีกแล้วตะโกนเอาอีกแล้ว โอ้คักแล้ว
จับปลา
ไอช่อนไอช่อนใหญ่
ปลาออกไม่เห็น
เอาโอเค ด่างเดียวรุ่นนั้นตัวโลเนาะ
ใช่จะมีการจับปลา
สองคนช่วยกันนะอันนี้ตัวใหญ่กำลังเอาขึ้นกันรุ่น2 โลกว่า กำลังหอบแหขึ้นแล้ว แล้วช่วยกันหอบแล้วนะ ไอช่อนใหญ่
เอางูเอาป้อมเลย
มีงูด้วยเอา
งูกับหัวงู
ต้องกลัวงู
คนหนึ่งก็ตื่นงูคนหนึ่งก็ คุมปลาเอา ใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย2 โลกว่าเลยตัวนี้ ยกโชว์หน่อยดิยกโชว์หน่อยให้กระโดดลงน้ำคืน
ไม่ได้รูดอีกเนาะ
ได้รุ่นอีก
2 โลกว่า
2 โลกว่าเอา
โอ้ยอย่าว่าได้แต่ปันชโดประมาณว่า4 โล4 โล 4 โลกว่าไม่ถึงดอก
โอ้ หมีสัตว์เยอะเลยวันนี้ เยอะกว่าเพื่อนเลย
เอาปอกกล้วยมาปลูกให้ที่
เอายกโชว์หน่อยโอ้ยยังใหญ่เลย พี่กดเอาให้มันหันลงล่างดิ ยกหัวขึ้นข้างบน
เอาหัวเอาหัวเอาหัวขึ้น
โอ้ตัวใหญ่เอาหัวขึ้นหัวหางลงเอาพี่น้องก็ใหญ่เลยอยู่คนละฝั่งเว้ยเอาหมานละ2 ตัวเลยนะ ไอ้ตัวมันขึ้นตัวนั้นโลกว่างูหรือเปล่า เอาสัตว์เลยไอ้ดุกโอ้ยังกำเลยพี่น้องเลย กำเลย เต็มกำมือเลยสุดยอดโอ้ยหมานแล้ว วันนี้หลายคนอยู่แต่ผมก็ได้ไปช่อนน้อย2 ตัว วันแห5 ศอกเนาะแหหวานกบเนาะก็เลยได้ ตัวน้อยแหละ แล้วมาแล้วยักษ์ใหญ่ก็มาเยอะเลยโอ้มีแต่คนได้ตัวใหญ่วันนี้ สุดยอดเลย เดี๋ยว โอ้นี่ใหญ่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันรุ่นโลกว่าเหมือนกันเลย น้อง โอ้นั่นก็ใหญ่โอ้ไม่ตัวใหญ่เลยวันนี้ว้ายนี่จะรุ่นใส่โลขึ้นเลยพี่น้องเลย
นี่ก็ใหญ่นี่ใหญ่ยังนี่
นั่นแหละ เอาละเอาใส่กระชังเลยบุ๊บ โอ้โห โอ้ใหญ่มาก โอ้ใหญ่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 ดูโอ้หลายอยู่พี่น้องเลยได้คนหลายอยู่ ตัวเจ้าของได้2 ตัวน้อยๆในกระชังหน่อย
บอกว่าเฮ้เฮ้เนาะ
เอ้ยนี่ไอ้ลูกไอ้ช่อนใหญ่
บอกว่าเฮ้เฮ้เนาะ
ชนหน่อย2 ตัว เอา งั้น โผล่นะ
เดี๋ยวบานแต่พ่อ
เจอปลาใหญ่แล้วนะ
ปวดไปนั่น
ไม่ใช่ดอกถ้าเกิดว่าปลาชะโดตายแล้วตั้งแต่ชาติแรก
ตั้งแต่ชาติแรกคนนี้
ต้องช่วยกันนะพี่น้องเอ้ยเอาปลาไม่อยู่
เผื่อมีไอ้นั่นเครื่องช่วยหายใจ
ไปยังไงฮะพี่โดฮะ พี่โดฮะไปไงฮะ
ตายแล้วพันกวดอุ้มคืนนี้แล้วนะ แม่อย่างใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ใหญ่จริง แม่ พี่กดโอ้อย่างใหญ่เลยนะถ่ายคนละฝั่งโอ้เอาโอเคโอ้สุดยอดมาแถมได้โอ้โหตัวนั้นขึ้นเลยยู อุ้ยอย่างใหญ่เลย
ยิวยิวโอ้โหมึงเลย